สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหยกมณีกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำใบเตยนะคะ เราก็จะใช้ใบเตยอยู่ที่ 7-8 ใบนะคะ หั่นเป็นท่อนแล้วก็ผสมน้ำเปล่าลงไปอยู่ที่ 120 ml ค่ะ ทำการปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้สาคูเม็ดเล็กนะคะ สีเขียวค่ะอยู่ที่ 150 กรัมนะคะ ล้างผ่านน้ำ1ครั้งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ 500 ml ค่ะ ทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำมะพร้าวนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่สาคูนะคะ ที่ล้างไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กวนด้วยไฟกลางค่ะ เราจะกวนจนกว่านะคะ สาคูเราสุกเป็นตากบค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สาคูของเราก็สุกลักษณะเป็นตากบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 130 กรัมนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปอยู่ที่เศษ1/4ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะอยู่ที่ 100 ml นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกวนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ กวนจนกว่านะคะ สาคูของเรามีความเหนียวขึ้นค่ะ แล้วก็แห้งขึ้นกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ สาคูของเราก็ได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาใส่จานเสิร์ฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกที่ขูดไว้นะคะ เราก็จะทำการนึ่ง 5 นาทีค่ะ พอเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตัดเค็มเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอสาคูของเรานะคะ เย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวบีบค่ะ แล้วก็นำมาบีบนะคะ ใส่กล่องหรือว่าภาชนะนะคะ ตามชอบเลยค่ะ หรือจะบีบเป็นก้อนก็ได้นะคะ ตามชอบเลยนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะใช้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ 4 ช่องค่ะ อันนี้นะคะเราก็สามารถแยกมะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ได้ จะทำให้ขนมของเรานะคะ ไม่เสียง่ายค่ะ เราก็จะนำนะคะไปแจกเพื่อนๆที่ข้างบ้านแล้วก็บริษัทได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะปิดกล่องนะคะ ให้ สนิทเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ อันนี้นะคะแอดก็จะนำไปแจกเพื่อนๆนะคะ ที่บริษัทค่ะ โอเคค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ขนมหยกมณี ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ